สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเปิ้ลนะครับสุดยอด FA Prime ประจำไตรมาสนี้นะครับมาจากเพชรเหรียญทอง122นะครับ กำลังจะมีการขึ้นหน่วยเร็วๆนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับพยายามมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นตัวแทนแล้วก็ขึ้นหน่วยให้ได้ในเร็ววันนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับและทุกคนในเพชรเหรียญทอง122นะครับประสบความสำเร็จในปี 2019 นี้ประสบความสำเร็จในปี 2020 และผมและบริษัท AIA เป็นกำลังใจให้ท่านเสมอครับขอบคุณครับ